สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่ที่บ้านสวนนะครับ วันนี้เราจะมา ล้างบ่อปูนานะครับ สายพันธุ์กำแพงนะครับ ก็ จะเป็นลูกปูนานะครับผมนี่ เป็นลูกปูนาของ สายพันธุ์กำแพงนะครับ ที่เรามาเลี้ยงได้1 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แพร่พันธุ์แล้วนะครับ เสียงอาจจะเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยสบายนะครับ ผมก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้ทำการ ถ่ายเทน้ำแล้วก็ล้างไปบ่อหนึ่งแล้วนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นปลาสลากนะครับ ทางเหนือเรียกปลาสลาก ทางภาคกลางเรียก น่าจะปลาสลิดหรือเปล่านะครับ ผมปลาสลิด ประมาณนี้นะครับผม นี่นะฮะก็ นี่เขาก็ทำปลาป่นนะครับผม ปลาป่นปลาตากแห้งนะฮะ เป็นน้ำพริกปลาป่นประมาณนี้ครับ นี่นะฮะ เราก็ได้ทำความสะอาดบ่อไป1บ่อแล้วนะครับ เขาแพร่พันธุ์ก็ประมาณ20กว่าตัวนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราก็มาลงมือจับ อีกบ่อหนึ่งกันนะครับผม นี่ มาดูบ่อนี้นะครับ เริ่ม ลงมือจับกันได้เลยนะครับนี่ ก่อนอื่นก็ เอาบัวลอยเนี่ยออกก่อนนะครับผมผักตบชวาเนี่ยนะฮะ ตบชวาออกเอากระเบื้องออกก่อนนะครับแล้วก็ เราจะมาดู ลูกปูกันนะครับ ว่ามันจะมี เยอะหรือเปล่าครับมากน้อยครับเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปปล่อย บ่อปูนาออร์แกนิกน้ำใสนะครับผมที่เราได้ ทำขึ้นมาไว้แล้วนะครับ ก็ ใส่ดินลงไปใส่ สาหร่ายนะครับปลูกต้นข้าวอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เอากระเบื้องออกก่อนให้หมด เลยนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ อากาศเย็นอยู่นะครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็ เย็นๆนะครับประมาณบ่าย 3:30 4 โมงเนี่ยนะครับ ก็ดูกันไปยาวๆเลยนะครับ ล้างบ่อ ปูนานะครับ ก็โควิดระบาดรอบ2นะครับก็ นี่นะครับก็เป็น ลูกปูนะครับผม โควิดระบาดรอบ2ก็ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับก็อยู่บ้านนะครับ บ้านสู้โควิดต่อไปนะครับผม นี่ก็เป็นลูกปูนะครับ ลูกปู อันนี้ก็เป็น แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์หรือว่าพ่อพันธุ์ไม่รู้นะครับ สายพันธุ์กำแพงกันนะครับเนี่ย ก็นี่ก็บ่อนี้นะฮะเอาปล่อย ไปคู่หนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะ แพร่พันธุ์ สักกี่ตัวนะครับ นี่ปลาสลากนะครับปลาสลาก <laughs> เนี่ยแพร่พันธุ์เยอะมากเหมือนกันนะครับแพร่พันธุ์ไวมากนะครับปลาสลากเลยนะครับ นี่นะครับลูกปูนะครับ ชึบ อย่าหนีบมือนะครับ <laughs> ตัวใหญ่นี่เราก็ ที่คีบก็ได้นะครับถ้า เรากลัวมันหนีบมือนะครับ คีบเอานะครับ ตัวนั้นครีมมันหายไปหนึ่งข้างนะครับ ชึบชึบ อันนี้มันไวนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จับ
9 ตัว 9 ตัว
แม่ปู พันปูนะครับพ่อพันแม่พันปูนะครับไป
ลูกปู 1 9 10
ปล่อยที่บ่อ
11 12 13
ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ บ่อ ที่เราใส่ดินเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็น ลูกปูนะครับนี่เราก็แยก เลี้ยงไว้อนุบาลไว้เลยนะครับผม โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นกระเบื้องที่เราเอา คลุมไว้นะครับให้เป็นที่อยู่ปูที่หลบซ่อนนะครับผม โอเคนะครับนี่ก็เป็น พ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปูนาออร์แกนิกนะครับ นี่ก็ใส่ดินไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ กระเบื้องเป็นที่หลบซ่อนให้มันนะฮะโอเค ปลูกข้าวปลูกสาหร่ายนะครับนี่ก็ทำให้ เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ นี่นะครับบ่อที่เราเตรียมไว้ ใส่ พ่อแม่พันธุ์ปูนะครับนี่ ก็ปล่อยลงไปเลยนะครับ ชุบ อันนี้ก็เป็นตัวผู้เยอะหน่อยนะครับ ตัวผู้ประมาณ 7-8 ตัวนะครับตัวเมียก็ประมาณตัว2ตัวนะครับเดี๋ยวก็ หาซื้อเพิ่มนะครับเอามาใส่เพิ่มได้นะครับ ฟึบฟึบ ตัวนั้นไปนู่นแล้วนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ยัง ลุกไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นได้ไหมอึ๊บ อึ๊บ ขึ้นได้ไหมเอาอึ๊บอับโอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ อันนี้ครับโอ้โหแข็งแรงเลยนะครับเนี่ย ไปนู่นนะครับลงน้ำไปแล้ว ต้องช่วยมันสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ครับเนี่ยเราก็ ใส่บัวลอย ปลูกสาหร่ายปลูกข้าวเนี่ยทำเสมือนแบบ เป็นคะนาอย่างเงี้ยนะฮะ ล้อมรอบด้วยน้ำมันก็เป็นทุ่งนา เลียนแบบเสมือนมาเลยนะครับผม ก็ลองผิดลองถูกมา ประมาณ1 ปีแล้วนะครับ กับการเลี้ยง ปูนานะครับผม ส่วนนี้ก็ปลูกผักนะครับเลี้ยงหอยขมนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ มาจับลูกปูที่เหลือกันเลยนะครับนี่นะครับ มาจับลูกปูว่ามันจะมีสักกี่ตัวนะครับ เนี่ยนี่นะฮะ โอ้โหโอ้โหหนีบมือครับโอ้โหอุ้ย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  หนีบมือครับนี่ฮะ นี่นะฮะลูกปูนะครับ ก็ลองผิดลองถูกมานะครับ
ขาหาย
ก็เห็นลูกปูก็
ไม่น่ารอด
ชื่นใจมาหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็ได้ พ่อพันธุ์ต่อไปนะครับผม นี่นะครับนี่ก็ตัวเมียนะครับ แข็งแรงเลยนะครับ
ว้าย
ชุบ นี่ปลาสลากนะครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับเนี่ย ทางเหนือนี่เขาเอาเสียบ เป็นปลาแห้งนะครับ เอาตำน้ำพริกนะครับน้ำพริกปลาฮ้านะครับเขาเรียกกัน อร่อยมากนะครับนี่ น้ำพริกปลาป่นนะครับ นี่ครับ ปลาสลากปลาสลิด ชุบโอ้โห นี่ก็เป็นลูกปูนะครับ มีอยู่นะครับ แข็งแรงนะครับ ก็ ลูกปูแบบนี้ก็เลี้ยงไปอีกประมาณสัก 4 เดือนถึง 6 เดือนนะครับก็น่าจะเป็น ปูรุ่นปู ออกจำหน่ายได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ ตอนนี้เราก็จับ ปลาสลากอยู่นะครับได้เยอะพอสมควรนะครับผม และนี่ก็เป็น บ่อที่เราจะเอาลูก พันปูเนี่ยนะครับลูกปูเนี่ยครับมาปล่อยนะครับที่บ่อ8นี่นะครับ เราก็ได้ทำ คันนานะครับจำลองคันนานะครับก็ใส่ดินใส่ สาหร่ายปลูกข้าวนะฮะ หญ้าข้าวแล้วก็หว่าน เมล็ดข้าวลงไปนะครับ นี่ก็เป็นพันปูที่เรา ได้จับมาแล้วนะเมื่อกี้นะครับก็ประมาณ 20-30 ตัวนี่นะฮะ นี่ครับ ก็ยังน้อยก็มันก็ยังแพร่พันธุ์อยู่นะครับนี่นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ ปล่อยลูกปูลงไป กันเลยนะครับผม ที่จริงหน้าหนาวเนี่ยนะมันจะ จำศีลนะครับมันจะ ขุดรูอยู่นะครับเนี่ย เซลฟี่สักหน่อยนะครับ ก็มาปล่อยกันเลยครับ ก็ ให้มันเริ่ม คุ้นเคยในการอยู่กับดินเลยนะครับผม ก็เป็นการอนุบาลลูกปูไปด้วยนะครับนี่ครับวิ่ง เข้ารูเดี๋ยวมันก็ขุดรูเองนะครับผม อยู่ในน้ำบ้างอยู่
เรียบร้อยครับ
บนดินมั่งนะครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นะฮะแผงมีแผงไข่ก็ใส่ลงไปนะครับอาหารปูก็เป็นอาหารปลาดุก ผลไม้ทุกชนิดกินได้หมดนะครับ ผักบุ้ง ผักตบชวานะครับปู กินหมดนะครับผม โอเคนะครับ ปลาสลากนี่เราก็เอาไปปล่อย บ่อปลาสลากแล้วนะครับผม นี่ครับ สวยงามแล้วนะครับผม ก็ติดมินิสปริงเกอร์ เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับบ่อปลาสลากก็อยู่ นี่ครับบ่อที่หนึ่งเนี่ยนะครับ บ่อที่หนึ่งที่สองนี่ฮะ ที่จริงจะเอาเลี้ยง กับบ่อปูนานะครับแต่มันแพร่พันธุ์เยอะมากนะครับ ก็เลยแยกมาเลี้ยงไว้นะครับเป็นผลพลอยได้นะครับ เป็นผลพลอยได้นะ ก็โอเคนะครับผม นี่เทานะครับ เหนียวมากนะครับเทาสาหร่ายเนี่ยนะฮะ ต้องเอาออกนะครับผม มันชอบ หวันนะครับมันชอบติด ขาปูนะครับเนี่ย ก็โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้ว